สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ตอนนี้ทุกท่านกำลังอยู่กับช่องเพียร พารวย ชาแนลนะคะ กับแนวทางฮานอยเม็ดเดียวนะคะ ก่อนไปรับชมรับฟังตัวเลขแนวทางนะคะแอดก็มีคำเตือนเช่นเคยนะคะ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดรับชมเพื่อความบันเทิงและใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กต่ำกว่าอายุ สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองนะคะ สำหรับวันที่สองนะคะพี่น้องจ๋า ก็เข้าเด่นวิ่งรูดนะคะเข้าเด่นวิ่งรูดแล้วก็วิ่งรอบปกตินะคะ แอดให้เด่นเจ็ดนะคะเข้ารูดนะคะตัวเจาะไม่แตกนะคะวันนี้นะคะสำหรับสูตรเม็ดเดียวนะคะ สำหรับวันที่สามนะคะถ้าดูแล้วถ้าชอบนะคะค่อยตามเนาะถ้าไม่ชอบก็สามารถเลื่อนผ่านได้นะคะ แอดก็ขอขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะขอบคุณทุกไลค์และทุกแชร์นะคะแล้วก็ทุกคอมเมนต์นะคะที่เข้ามา รับชมนะคะแล้วก็คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กับแอดนะคะ มาดูนะคะฮานอยเม็ดเดียวนะคะวันที่ สามนะคะ ช่วงนี้ฮานอยนะคะมักมักมาแต่ตัวเดิมๆนะคะพี่น้อง เอฟ ซี ถ้ารอบ แรกๆนะคะมาก็สามารถตามได้นะคะบางทีสูตรนะคะแอดก็ ทำไปตามสูตรเนาะ ก็ไม่รู้ว่าจะมาตัวไหนนะคะแต่ว่า เหมือนวันที่อย่างวันที่หนึ่งนะคะแอดให้เด่นเด่นแปดนะคะวิ่งรูดแปดนะคะมาเด้งมาเด้งเลยนะคะ มารอบเฉพาะกิจและรอบพิเศษเลยนะคะสำหรับ อของวันที่สองนะคะพรุ่งนี้อาจจะมาเจ็ดอีกก็ได้นะคะสำหรับ สำหรับแนวทางนะคะวันที่สามนะคะ แอดก็พูดไปตามความรู้สึกนะคะ แต่ว่าถ้าตามสูตรนะคะ ถ้าตามสูตรก็เด่นนะคะวันที่ห้า นะคะเด่นไอ้วันที่สามเด่นห้า เด่นห้านะคะเจาะ ห้าหนึ่ง ห้าสาม ห้าสี่ ห้าเจ็ดนะคะบางวันก็มาตามสูตรนะคะบางวันก็สปิสปะนะคะบางวันก็เข้าดีนะคะบางวันก็หลุดนะคะ ไปกลับบนล่างนะคะถ้าชอบค่อยตามนะคะพี่น้อง เอฟ ซี มาดูตัวเน้นนะคะเมื่อวานตัวเน้นเราไม่มานะคะ ตัวเจาะก็ไม่มาเนาะสำหรับสูตรเม็ดเดียว เข้ารูดอย่างเดียวนะคะ แอดชอบนะคะ ห้าสาม ห้าสี่ ห้าแปดนะคะ ถ้าชอบก็จดไว้แคปไว้นะคะขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะสวัสดีค่ะ